ค่ะ ขอต้อนรับชาวราศีพิจิกทุกท่านเข้าสู่การพยากรณ์ไพ่ยิปซีในรอบของเดือนมีนาคม หกเจ็ด ถ้าเราพร้อมแล้วเปิดไพ่เลยค่ะ ใบที่หนึ่งนะคะ เกี่ยวกับด้านการงาน การงานช่วงนี้อยู่ในภาวะที่ไม่ถูกใจนะคะ อาจจะไม่ถูกใจทีม แต่ก็ต้องทน ถ้าเราทำงานเป็นทีมบางอย่างมันไม่สามารถเลือกได้นะคะ เรื่องงานเนาะ เรื่องสิ่งที่คือแบบเบื่อกลุ่มอะ เบื่อกลุ่ม เบื่องาน แต่ทนอยู่ไปก่อนนะคะ อย่าทนอยู่ไปก่อนนะ ถ้ายังไม่ได้ที่ใหม่ ใบที่สอง ด้านการเงิน ด้านการเงินช่วงนี้ ไพ่สี่เหรียญนะคะ ก็อยู่ในช่วงที่ประหยัดมัธยัสถ์สร้างเนื้อสร้างตัวนะคะ ช่วงนี้เงินทองนี่กว่าจะใช้จ่ายในแต่ละบาทนี่คุณคิดมากมาย แต่ก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะ ที่เรา รู้ว่าวางแผนตอนนี้ควรซื้อไหม ไม่ควรซื้อควรจ่ายอะไรอย่างเงี้ย เป็นสิ่งที่ดีนะคะ ใบที่สามนะคะ ด้านความรัก ดูสิ ความรัก ความรัก ยังมีคนที่เข้ามาคอยช่วยเหลือ support บ้างนะคะ เป็นไพ่อัศวินถือถ้วย คนใกล้ตัวก็ดีนะคะ เขาก็ยังที่จะมองคุณอยู่ห่างๆ ถึงแม้คุณไม่รู้นะคะ มีคนที่แอบชอบด้วย จะได้พบเจอเพื่อนใหม่กัลยาณมิตรใหม่ที่ดีด้วยนะคะ ใบที่สี่นะคะ เกี่ยวกับด้านสุขภาพ ด้านสุขภาพช่วงนี้ ช่วงนี้สุขภาพไม่ค่อยได้ดั่งใจภาวะเครียดนะคะ เครียดเรื่องเงิน คิดมากเรื่องเงิน กลุ้มใจ เงินอย่าเพิ่งจ่ายไปถ้ามีเก็บไว้ก่อนนะคะ มันมีเกณฑ์ที่จะเสียเงินโดยเปล่าประโยชน์ด้วย แล้วตัวเนี้ยถ้าคุณได้เสียไปแล้ว คุณก็จะคิดถึงจะเรื่องเนี้ย มันก็เลยภาวะเครียด แต่ถ้าที่ ถ้าตอนเนี้ยมันกำลังลังเลว่าจะยังไง รอดูสถานการณ์ไปก่อน อย่าเพิ่งตัดสินใจ ไม่งั้นจะตัดสินใจผิด เงินออกไปแล้ว เอากลับคืนมาไม่ได้นะคะ เนี่ยไพ่เนี่ย เนาะก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ชาวราศีพิจิกทุกท่านในเดือนมีนาคมนะคะ ก็ขอให้ประสบความสำเร็จในทุกๆด้านนะคะ สวัสดีค่ะ